ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วครับ หิวหิวหิว
เฮียครับก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งครับ
ได้ครับเชิญนั่งก่อนนะครับ
ครับเฮียขอบคุณครับ
เฮ้ยแกเนี่ยคนข้างบ้านฉันมันเพิ่งออกมาจากคุก
จริงเหรอวะ
อืม
เดี๋ยวฉันลองถามมันดู เฮ้ย มึงเพิ่งออกมาเหรอวะ
ครับพี่
ใช่ว่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันดีกว่า
ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วครับ
ขอบคุณครับเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยมึงลองดูนะ
ตั้งฉาก
แม่งโง่ชิบเป่งเลยแม่ง
นี่เองสองคนตะโกนอะไรกันอ่ะ กินของเองไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยคนแย่งกระเป๋าช่วยด้วยด้วยคนแย่งกระเป๋าช่วยด้วยไปทางโน้นแล้วค่ะ ไปทางโน้นแล้วค่ะ เอากระเป๋าฉันขึ้นมาไม่ยกกระเป๋าฉันทำไมไอ้ขี้คุก
รูปรอ พอดีผมเห็นว่าก๋วยเตี๋ยวมันเย็นแล้วอ่ะก็เลยเอาไปอุ่นมาให้ นั่งก่อนสิ
ขอบคุณครับเฮีย
เธอทำตัวเป็นคนดีไปช่วยจับขโมยไม่ดูสารรูปตัวเองเลย
ใช่ไง ดูจากหนังหน้าแล้วอ่ะอย่าว่าแต่ไปจับขโมยเลย ไม่ไปขโมยของคนอื่นก็ดีแล้วทำอย่างกับเป็นญาติตัวเอง
ต้องเป็นญาติตัวเองเหรอถึงเข้าไปช่วยได้ฮะใช่น้องเขาเคยทำผิดแต่เขาก็ได้รับบทลงโทษของเขาแล้วไง ทำไม คนเคยทำผิดอาจจะกลับตัวเป็นคนดีไม่ได้หรือไง จะไปไหนนั่งลงก่อนฟังผมพูดให้จบก่อน คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่มากสินะเป็นคนดีนะ เมื่อกี้ข้างนอกมีคนเดือดร้อนอ่ะทำไมไม่ออกไปช่วยล่ะ ก่อนที่จะว่าคนอื่นน่ะ กรุณาช่วยดูตัวเองก่อนว่าเป็นยังไง ไปได้ละก็พูดจบละ และไม่ต้องกลับมาเหยียบร้านกูอีกนะไป
เฮียครับ ขอบคุณมากนะครับ
สิ่งที่น้องกำลังเจออยู่ตอนนี้ ผมเคยผ่านมันมาก่อน ขอแค่เรากลับตัวเป็นคนดีและไม่กลับไปทำผิดซ้ำอ่ะ ความผิดพลาดที่เคยเกิดอ่ะ ปล่อยให้มันเป็นอดีตเราทำดีของเราก็พออย่าไปสนใจคนอื่น ขอแค่เราคิดดีก็พอจริงไหม
ครับเฮีย
ถ้าไม่มีงานทำอ่ะมาทำที่ร้านผมได้นะ
ไม่ละครับขอบคุณครับผมได้งานแล้วครับ
สู้ๆผมเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับ